สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ วันนี้พี่จอยจะมาพูดถึงเรื่อง ประโยชน์ของอินทผลัมนะคะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆ อินทผลัมที่พี่จอย สั่ง ซื้อมานะคะจาก เบตงนะคะอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ เป็นอินทผลัมที่บรรจุอยู่ใน กล่องที่สวยงามอัดแน่นไปด้วยอินทผลัมลูกใหญ่ๆเลยนะคะ อร่อยมากๆถ้าพี่จอยไปใต้ไปเบตงเมื่อไหร่พี่จอยจะต้องซื้อมานะคะ อาจจะเป็นเนื้อหรือว่าจะเป็นรสชาติของอินทผลัมล้วนๆเลยนะคะไม่มีส่วนผสมของอย่างอื่นนะคะ ก็จะเป็นนำข้าวนะคะเป็นนำข้าวของบริษัท ที่หาดใหญ่นะคะจังหวัดสงขลาเนาะ นะคะ อินทผลัมตาอาเม ตราเมอริน่านะคะ ตามนี้เลยนะคะแล้วเขาก็จะเขียนวันผลิตแล้วก็ ในการที่ให้เราเก็บรักษาไว้ในที่เย็นนะคะ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆอุ้ยร่วง นี่ค่ะเดี๋ยวพี่จอยจะเอามาเทใส่กล่องนะคะ ว่าได้เยอะขนาดไหนนะคะนี่ร่วงลงตรงนี้แล้วนะคะ จะเป็นอินทผลัมที่ลูกใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราจะเทเลยนะคะนี่ค่ะ เยอะมาก ลงเยอะมากเลยนะคะ กล่องนี้พี่จอยซื้อไม่แน่ใจว่า เท่าไหร่นะคะ เออ เพราะว่าบรรจุ ห้าร้อยกรัมนะคะ พี่จอยจำไม่ได้แล้วนะคะว่าซื้อมาเท่าไหร่นะคะใส่ตู้เย็นตั้งแต่พี่จอยไปใต้นะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะกินอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ อินทผลัมนะคะ ประโยชน์ของอินทผลัมก็จะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่จอยก็จะ บอกเล่าเก้าสิบเนาะนะคะพี่จอยก็จะดูนะคะประโยชน์ของอินทผลัมนะคะพี่จอยดูใน Google นะคะก็จะได้มาคุยให้เพื่อนๆฟังนะคะ ในการที่ อินทผลัมมีประโยชน์นะคะช่วยให้บำรุงร่างกายของเรา เพิ่มกำลัง ขจัดความเมื่อยล้านะคะช่วยดับความหนาวเย็นนะคะแล้วก็ เมื่อร่างกายมีอาการอ่อนเปลี้ยเพลียแรงอะไรประมาณนี้เนาะหากรับประทานอินทผลัมภายในครึ่งครึ่งชั่วโมงนะคะจะทำให้ร่างกายกลับมามี พละกำลังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ช่วยรักษาโรคผอมผิดปกติด้วยใครที่ผอมแห้งแรงน้อยนะคะถ้ากินอินทผลัมแล้วก็อืม จะช่วยได้นะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มน้ำหนักนะคะ คนที่แพ้ผอมผิดปกติทานแล้วก็จะเพิ่มน้ำหนักนะคะเพื่อนๆมีประโยชน์นะคะช่วยบำรุงกระดูกและฟันเราด้วยนะเออ ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนด้วยนะคะ เป็นผลไม้รสหวานที่อุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญหลายชนิดวิตามินแร่ธาตุแล้วก็ใยอาหาร มีฤทธิ์ช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะกินแล้วไม่แก่นะคะเพื่อนๆ คอยเวลาไป ใต้จะไม่พลาดเลยนะคะแต่ว่ามันจะมี จะมี มีอยู่สองแบบนะมีสองแบบแบบที่ถูกที่ถูกแล้วก็ เขาจะนิ่มนะคะเขาจะนิ่มทานไม่ค่อยอร่อย แต่ อันนี้เขาจะไม่นิ่มนะคะจะไม่นิ่มไม่นิ่มไม่เละอะไรประมาณนี้นะคะทานแล้วอร่อยมากๆเลยนะคะ อืม อร่อยค่ะ เป็นผลไม้ขนาดเล็กนะคะ หนึ่งผลน้ำหนักจะประมาณ เจ็ดจุดห้า นะคะ เจ็ดจุดห้า กรัมนะคะและเนื้ออินทผลัมร้อยกรัม จะให้พลังงานถึง สามร้อยสิบสี่ แคลอรี่นะคะและให้แร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายถึง สิบ ชนิดทีเดียวนะคะ จะมี ซีลีเนียมทองแดงโพแทสเซียมแมกนีเซียมนะคะ ในปริมาณที่มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอ่า ก็เรียกว่าของดีมีประโยชน์เลยนะคะ ก็จะมีวิตามินต่างๆไม่ว่าจะเป็นเป็นวิตามิน บี วิตามิน ซี นะคะธาตุเหล็กแล้วก็มีใยอาหารด้วยนะคะ อินทผลัมนะคะยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ นะคะ ดีต่อสุขภาพช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพในการเจ็บป่วยต่างๆและเกิดจากการเสื่อมที่เกิดจากการเสื่อมของร่างกายนะคะป้องกันเซลล์และ เนื้อเยื่อต่างๆไม่ให้ถูกทำลายจากสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ยับยั้งการทำงาน ของเอนไซม์และก็ ที่ก่อให้เกิดมะเร็งเป็นต้นนะคะยับยั้งสารก่อมะเร็งด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ สุดยอดอินทผลัม อินทผลัมมีประโยชน์กินแล้วดีมีประโยชน์นะคะทานแล้วไม่แก่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่สละเวลามารับชมรับฟังขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะที่ ติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจกัน มาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะไปค่ะเราไปทานอินทผลัมกันดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยมาก อร่อยสุดๆ ก็จะหวานหวานนุ่มๆ แนะนำนะคะถ้าใครไปทางใต้นะคะแนะนำยี่ห้อนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ของดีนะคะ ลูกใหญ่เนื้อแน่น